ครับ ก็ นะครับสิ้นสุดเนื้อหาในสัปดาห์ที่ เจ็ด แล้วนะครับ ที่เราพูดถึงการสร้างเอกสารเป็นภาษาไทยโดยใช้โปรแกรม LaTeX นะครับ ทีนี้เราลองมาสรุปสาระสำคัญที่เราได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้กันนะครับ สิ่งแรกก็คือว่าโปรแกรมที่เราใช้ในการแปลงเอกสารคือโปรแกรมที่มีชื่อว่า CLaTeX และเราจำเป็นที่จะต้องบันทึกตัวอักษรโดยการเข้ารหัสแบบ Unicode นะครับ ซึ่ง เราสามารถที่จะ ทำใช้ CLaTeX แล้วก็แปลงตัวอักษร Unicode ได้อย่างง่ายโดยการเพิ่มบรรทัด นะครับ อีกสองบรรทัด ก็คือ text โปรแกรมเท่ากับ CLaTeX และ text encoding เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด Unicode นะครับ ซึ่งจะทำการใช้โปรแกรม CLaTeX แล้วก็บันทึกตัวอักษรแบบ ยู ที เอฟ Unicode ให้เราอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ในการที่เราเลือกใช้ฟอนต์ เราจำเป็นต้องใช้ font spec package ที่จะช่วยให้เราสามารถดึงฟอนต์ที่มีในเครื่องเราเอามาใช้งานได้ รวมถึงการปรับแต่งเอกสารให้เหมาะสมสำหรับการใช้งานใน ภาษาที่เราใช้อยู่ โดยการใช้แพ็กเกจที่มีชื่อว่า Polyglossia นะครับ ทีนี้อีกคำสั่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ก็คือคำสั่ง ctext line break locale นะครับ แล้วก็ th underscore th ซึ่งจะเป็นคำสั่งที่ทำให้ LaTeX ใช้วิธีการตัดคำเพื่อขึ้นบรรทัดใหม่แบบภาษาไทย แต่ทั้งนี้นะครับ แน่นอนว่าบางครั้งโปรแกรมไม่สามารถตัดคำได้อย่างเหมาะสม เราจึงต้องตัดคำเองนะครับ โดยใช้แพ็กเกจที่มีชื่อว่า Hyphenate นะครับ เอาละครับสำหรับในในสัปดาห์นี้นะครับ หวังว่า ทุกคนจะมีความรู้ที่เอาไปเขียนบทความหรือรายงานเป็นภาษาไทยได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายอาทิตย์ด้วย เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ